เฮ้ฉันคือโคลอี้ ได้ยินหรือยัง BLACKPINK กลับมาจริงๆ หลังจาก 3 ปี มินิอัลบั้มจะ drop เดือนพฤศจิกายน และบลิงทั้งหลายกำลังตื่นเต้นกันสุดๆ ตอนนี้ เรารอมาตั้งแต่Born Pink นานเกินไปใช่ไหม ตอนนี้พวกเธออยู่ใน Deadline World Tour และหลังจากโชว์ลอนดอนวันที่ 16 จะพักประมาณ 2 เดือนเพื่อปิดอัลบั้ม ถ่ายแจ็คเก็ตเสร็จแล้ว การบันทึกเสียงและ production สุดท้ายจะเสร็จในช่วงนั้น ระดับ high max ตอนแรกตั้งไว้เดือนตุลาคม แต่เลื่อนเป็นพฤศจิกายน ข่าวดีคือ พวกเธอจะออกรายการเพลงเกาหลี สำหรับแฟนๆ นี่คือเรื่องใหญ่ และจัมซิงเกิลเดือนที่แล้ว บอกเลยว่าปังมาก อันดับหนึ่งบน Spotify Global ครองบิลบอร์ด และเดบิวต์ที่อันดับ 18 บน UK Official Single Chart ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของวง ตอนแรกมีคนบอกว่าคอนเซปต์ดู B grade แต่ MV รู้สึกสดใหม่สำหรับ BLACKPINK และ Reaction ก็พลิกเร็วมาก วัยแฟนดอมเกาหลีตอนนี้ซับซ้อน หลายคนบอกว่าการรอ 3 ปีมันโหด ทัวร์เริ่มเดือนกรกฎาคม แต่ตารางเพลงใหม่ยังไม่ชัด เลยทำให้แฟนๆ กังวล YG บอกอยู่เรื่อยๆ ว่าโปรโมททางการทีหลังทำให้แฟนๆ ยิ่งกระวนกระวาย พอข่าวคัมแบ็กเดือนพฤศจิกายนออก ความตื่นเต้นก็พุ่งกลับสู่จุดสูงสุด ตอนนี้การคุยเรื่องแนวเพลงกำลังฮอต จัมไปทาง hardstyle EDM ซึ่งเป็นการเสี่ยงที่กล้าหาญ ความเห็นแรกๆอาจจะผสมกัน แต่พอเพลงออกมา เสียงเบสเปลี่ยนความคิดของคนไป หลายคนตระหนักว่านี่คือ sound เทคโนที่กำลังฮิตทั่วโลก ยูทูบเบอร์โปรดิวเซอร์เกาหลีก็ยังบอกว่านี่คือหนึ่งในเพลงเคป๊อปที่ produce ได้เนียบที่สุดในช่วงหลังๆ แฟนๆ เลยแบ่งเป็นสองฝั่งว่าอัลบั้มใหม่จะยังทดลองต่อแบบจัมหรือกลับไปแบล็คพิงค์สไตล์ดั้งเดิม บางคนบอกว่าจัมไม่ได้ feel BLACKPINK แท้ ขาด swagger ฮิปฮอปหนักๆ ส่วนอีกฝั่งหวังว่าจะกลับไป base ฮิปฮอปแบบ YG ที่เท็ดดี้คุม หลังจากห่างไป 3 ปี ทุกคนอยากได้รอบโปรโมเต็มๆครั้งนี้ เวทีรายการเพลงครบเซต บลิงพร้อมแล้ว พฤศจิกายนมาไวๆเลย